สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทีม Summon Crunch Choco Chip กันนะครับ ทีมนี้นะครับเป็นทีมหลักนะครับที่ผมใช้ในการไต่ rank นะครับ เดี๋ยวจะมา test นะครับ combo กับสมบัติหมอนปักเข็มของดีไซเนอร์ดูนะครับ หมอนปักเข็มนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้สิ่งที่เรียกออกมานะครับ แล้วก็เพิ่มเวลาสิ่งที่เรียกออกมานะครับ ยืนได้นานนะครับ ประมาณ 26.4% นะครับ ส่วนการจัดท็อปปิ้งนะครับครันนะครับ ใส่ลดความเสียหายล้วนครับออฟรองลดความเสียหายนะครับสลามสเบสใส่ลดความเสียหายล้วนนะ cool time ประมาณ 7.5 นะครับ แล้วก็มีลดความเสียหายด้วยนะปุ้มปุ้ยพายวักทองนะครับใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับ แกะใส่ cool time ล้วนครับออฟรองลดความเสียหายนะครับคาเฟ่ใส่ cool time ล้วนนะครับออฟรองลดความเสียหายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน tier Master 1นะครับ เดี๋ยวจะมาลองล้างกระดานดูนะครับ ว่าผมจะชนะกี่ครั้งนะครับ แพ้กี่ครั้งนะ
2,000 years later.
ทีมแรกเป็นทีม2แทงนะครับ ถ้าเป็นตัว damage หลักปิด 2 ตัวนี้ผมมีโอกาสแพ้นะครับ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ
เจอเอแคกับทีมก๊อกเต็กนะครับ 50-50 นะครับ
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
วิธีการรับมือทีมนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนสมบัติหมอนนะครับ เป็นขนนกนะครับ
โตไวๆนะ
เราจะได้มีโควต้าตายเกิดนะครับ
ให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ลองฟังเพลงนี้ส
โตไวิๆนะ นี่คือคำสั่งงานวิจัยชั้นเลิศ
ปากปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ทีม summon นะครับจะแพ้ทางพวกทีม damage หลักๆนะครับ จริงนะครับต้องใส่ขนนกนะครับมาช่วยนะ ผมใส่เป็นสมบัติ summon นะครับ มันไม่มีชุบตายเกิดนะครับเลยเสียเปรียบนะ ไหวหรือเปล่าเนี่ยรอบนี้กูตามสลาม โอเค เกือบไปแล้วนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ Damage ก็ประมาณนี้นะครับ มาต่อด้วยทีมตีไวนะครับ โอกาสชนะประมาณ 90% นะ ฝั่งเขาไม่มีสมบัติขนนกด้วยนะครับ ฝั่งผมคือได้เปรียบนะครับ เพราะว่า damage ของตัวที่เรียกมานะครับ ตัว summon นะ damage มันจะหนักนะครับ
แช่แข็งทุกสิ่ง
จู่โจม
แหวกว่ายฝากลื่นไป แสงสว่างจงนำทาง ลองฟังเพลงนี้สิปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
ลองฟังเพลงนี้สิ
ให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลองฟังเพลงนี้สิ
เดินหน้า
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วแสงสว่างจงนำทางว่ายฝากลื่นไป
จู่โจม
easy มากเลยนะครับรอบนี้
เป็นไงล่ะเอาชนะฉันไม่ไหวสินะ
รอบนี้เป็นสมบัติเคลียร์คลีนะครับคิดว่าน่าจะไม่ใช่ทีมตีไวนะน่าจะเป็นตัวเจ้าคอเคสนะครับ
ตามมาทางนี้
เดี๋ยวไปดูกัน
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
คอเคสจริงด้วย ฝั่งเขาไม่มีตัว damage นะครับมีแค่ตัวคอเคสนะครับเป็นตัว
แสงสว่างจงนำทาง
damage หลักนะครับ น่าจะชนะนะครับ
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทางลองฟังเพลงนี้สิโกรธแล้ว
นี่คือคำสั่งซัดให้กระจุย
ฝ่าคลื่นไป
หายไปกับความมืด
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ลองฟังเพลงนี้สิ
นี่คือคำสั่ง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วแสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ
ลองฟังเพลงลองฟังเพลงนี้ส
เดินหน้า
ิ
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
รอบนี้ก็ easy นะครับ
โตไวๆนะ
เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ ทีมนี้น่ากลัวนะครับมี AK ด้วยนะครับฝั่งผมนี้จะแพ้ทางทีม damage หนักๆนะครับ ถ้าแพ้ขึ้นมานี้น่าจะ-15นะครับ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
หายไปกับความมืด
แช่แข็งทุกสิ่ง
เดินหน้า จู่โจม งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างแสงสว่างจงนำทางปุ้มปุ้ยโกรธแล้วปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
หายไปกับความเดินหน้า
ไป
จู่โจม งานวิจัยชั้นเลิศ
แช่แข็งสว่างจงนำทาง ลองฟังเพลงนี้สิปุ้มปุ้ยโกรธแล้วแสงสว่างแสงสว่างจงนำทางปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
งานวิจัยชั้นเลิศ เป็นเสียง
ดับลงแล้วลองฟังเพลงนี้สิ
งานวิจัยชั้นเลิศ
ยังสู้ได้อยู่นะครับรอบนี้
จะอยู่ด้วยกันไปตลอดใช่ไหม
ทีมสุดท้ายนะครับเป็นทีมตีไวบาซูก้านะครับ โอ้มี AK ด้วย ฝั่งผมไม่มีเจ้าตัวสมุนไพรล้างบัฟนะครับ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
น่าจะแพ้นะครับ
แสงสว่างจงนำทาง
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า
โตไวๆนะ
มีวิธีแก้ทางทีมนี้อยู่นะครับคือเปลี่ยนสมบัติเข็มขัดนะครับเป็นขนนกนะครับแต่รอบนี้เทสสมบัติเข็มขัดไปดูนะครับ
แสงสว่างจงนำทาง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
ว่ายฝ่าคลื่นไป
ซัดให้กระจุยหายไปงานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง ลองฟังเพลงนี้สิ
นั่นไงว่าแล้ว
เดินหน้า
ทางบัฟบาวบัฟเอเคนะครับ
จู่โจม
ไป
ไม่ไหวนะครับรอบนี้
เพลงนี้สิ
งานวิจัยชั้นเลิศ
น่าจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าน้องสามเซอร์เบตปิวแล้วนะครับ ชนะ4แพ้1นะครับ ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่แนะนำนะครับไม่เปลี่ยนเป็นขนนกดีกว่านะเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ